อ่าว่าเท่าสั้นหรือว่ายาวเท่ากันแล้วไหมอ่าอันนี้แสดงว่าใช้ได้นะใช้ได้นี่ก็ว่าส้นเท้าเท่ากันนะ เนี่ยก็จับมาบิดมา อืม ก็ใช้ได้เหมือนกันนะอ่าอันนี้ก็ใช้ได้เท่ากันนะถ้ายังไม่สามท่าเนี่ยอ่าเป็นการท่าตรวจเช็คส้นเท้าท่าที่หนึ่งท่าที่สองอ่าท่าที่สามอ่าก็มานี้เพราะท่าที่สามเนี่ยถ้าเราไม่มีเตียงเราก็นั่งย่อๆไปได้นะถ้าเรามีเตียงแล้วก็ย่อหน่อยหนึ่งอ่าให้มันอยู่ระดับสายตานะใครที่มองอยู่ข้างหน้าแต่มาจะมองเห็นไหมอ่ามันเท่ากันเลยนะไม่เสมอกันนะอันดับแรกเราก็จะดูแล้วก็จับมาโยกโยกแล้วก็ปล่อยลงไป นะ เนี่ย บางทีอะไรไม่ดีเราก็จับปล่อยเลยใครที่ไม่ได้ล้างตีนไปเหยียบขี้หมามาก็ไม่รู้นะ ก็เพราะว่าที่นี่ขี้หมาเยอะนะฮะต้องเดินต้องระวังหน่อยฮะ โอเคเสร็จแล้วเราก็จับต่อไปเราก็จัดเสื้อให้เลยนะ ให้มันตึงๆอันนี้อะไรเนี่ยไอโรเพติกนะโอ้โหนี่ถนอมสุขภาพองค์รวมเสื้อตัวนี้รู้สึกจะไปเที่ยวมาหลายต่างประเทศแล้วเนี่ย โอเคต่อไป ถ้าเรามีเตียงแล้วก็ยืน เท้าก้าวไปข้างหน้าหนึ่งข้างข้างหลังหนึ่งข้างนะปกติเมื่อก่อนเนี่ยจะสอนสอนเนี่ยมีเตียงด้วยนะที่เชียงใหม่เนี่ยห้าหกสิบเตียงแต่ตอนหลังเนี่ยเตียงขายไปหมดแล้วไม่มีแล้วนะ ก็มีของลูกศิษย์มาให้ยืมหน่อยเรากับพื้นถ้ากับพื้นเราก็คุกเข่านะเข่าชันขึ้นข้างหนึ่งคุกเข่าลงพื้นข้างหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็มาตรวจเช็คกระดูกสันหลังนะ หนังมือแตะไว้ตรงประมาณเนี้ยที่ท้ายทอยเนี่ยนะแล้วก็ลูบลงมานะเพื่อเสื้อมันกันเสื้อลื่นนะลูบลงมายาวๆนะเอามืออันนี้เป็นอะไรนะลิโพวิตันดีใช่ไหม ห่างกันสองนิ้วแล้วลูบมายาวๆยาวมันจะถึงเนี่ยประมาณถึงกางเกงเลยก็ได้นะขอบกางเกงเลย แล้วก็สายละเดียวเลยลูบมา แต่แรงประมาณสัก กี่กิโลอ่ะกิโลนึงไม่ถึงอ่ะนะคิดว่าสักครึ่งกิโลก็ได้นะพอพอมันลงนิดหน่อยนะไม่ต้องแรงมากนะ เช็คกล้ามเนื้อโอเคขอเอาเสื้อออกก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้เสื้อสีขาวเลยเนี่ยสีแดงเลยมีเพื่อน รู้สึกเสื้อตัวนี้จะคับไปหน่อยนะช่วงนี้ เพราะว่าคุณหมอเริ่มมีไขมันขึ้นเลย เมื่อก่อนนี้คุณหมอหุ่นดีนะตอนนี้คุณหมอไขมันเริ่มขึ้นหน่อยนะ ฮะ ใช่โอเคต่อไปเราจะมาดูนะอ่าเมื่อกี้เราเช็คกระดูกบางทีเราไม่รู้ว่ากระดูกข้อไหนข้อไหนเป็นข้อไหนนะ กระดูกข้อแรกเนี่ยก็เนี่ยอ่า อ่าเราหาจุดตำแหน่งที่หนึ่งที่มันสูงที่สุดเนินสุดกระดูกเป็นกระดูกข้ออ่าเราเรียกที่เรียกว่าทีที่หนึ่งกระดูกคอช่วงอกกระดูกมันแบ่งเป็นสามส่วนนะส่วนคอมีเจ็ดข้อส่วนอกมีสิบสองส่วนเอวมีห้าแล้วก็ ก้นกบเนี่ยมีหนึ่งแต่ถ้า ถ้าเจริญเติบโตเป็นอันนี้ปุ๊บมันก็มีประมาณเท่าไหร่ เรามีห้าแต่ถ้าเจริญเติบโตปุ๊บมันก็ติดเป็นแผ่นด้วยกันมี มีแค่ชิ้นเดียว เดี๋ยวเรื่องทฤษฎีอะไรพวกนี้ละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีคุณหมอคุณด็อกเตอร์อะไรจะมาช่วยให้บรรยายให้ช่วงบ่ายให้ฟังนะ โอเค เรานี่เรามาแค่หาตำแหน่งแค่นั้นแหละเราเห็นไหมนี่อะไรนะปีกไก่หรือเปล่า ปีกไก่ไหมอ่าเนี่ยต่ำสุดของปีกไก่ตรงนี้เห็นไหม นี่จะเป็นคนกระดูกข้อที่ที่ที่เจ็ดละ อ่าเห็นไหม หนึ่งกับเจ็ดหารครึ่งมันก็เป็นสี่เห็นไหม หนึ่งลงมาเป็นเท่าไหร่ เงียบกริบเลยอ่ะไม่ตอบเลย หนึ่งลงมาเป็นสองสี่ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ สี่ลงมาเป็นเท่าไหร่ ห้าเจ็ดขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ หกอ่าตอนนี้เราหาได้เจ็ดข้อแล้วนะตำแหน่งกระดูกเนี่ยต่อไปเราจะมาหา ตำแหน่งข้อที่สิบสองเราจะเอา อะไรนะข้อศอก อ่าเนี่ยประมาณนี้อ่านี่ก็ทีข้อสิบสอง ทีสิบสองอันนี้ก็ประมาณเก้าอ่าเจ็ดลงมาเป็นเท่าไหร่แปดเก้าลงมาเป็นเท่าไหร่สิบสิบสองขึ้นไปเป็นเท่าไหร่สิบเอ็ดอ่าเนี่ยกระดูกช่วงอกของเราเนี่ยช่วงกลางก็สิบสองข้อตั้งแต่ท้ายทอยจนมาถึงประมาณข้อศอกทีที่สิบสองต่อไปเราจะมาดูข้อเอวนะ ข้อเอวที่รัดเนี่ยในเนี่ยประมาณ L ที่สี่นะ L ที่สี่พอดีรู้สึกว่าเดี๋ยวมันหลวมหรือเปล่าหรือว่ามันคับเนี่ยเดี๋ยวดูกระดูกเชิงกรานเนี่ยนะกระดูกเชิงกรานอยู่ไหน หาไม่เจอเลยตอนนี้ โอ้ข้างบนนี่ก็ไม่ใช่นะนั่นนะเราจับตรงอะไรนะเออเนี่ยกระดูกเชิงกรานเนี่ยเห็นไหมอืม กระดูกเชิงกรานเนี่ย ประมาณเหนือเหนืออะไรนะเหนือเข็มขัดนะเหนือเข็มขัดกระดูกเชิงกรานเนี่ยจะเป็น L ที่สี่นะ L ที่สี่ L ที่สี่ L ที่สี่ แล้วก็ L ที่สี่ลงมาก็ L ที่ห้า สี่ขึ้นไปเป็น L เท่าไหร่ สามสิบสองลงมาเป็นเท่าไหร่หนึ่ง สามขึ้นไปก็เป็นสอง ช่วงเอวเนี่ยกระดูกมันก็จะหนาหน่อยจะอะไรนะ จะหนาหน่อยนะแล้วก็แต่ละข้อแต่ละข้อมันก็จะมีหมอนรอง หมอนหมอนรองกระดูกอยู่นะหมอนรองอยู่กระดูกอยู่นะแล้วก็ตรงข้อที่สี่เนี่ยนะถ้าเป็นจุดของเข็มจุดจีนเนี่ยเป็นจุดไตนะไตอยู่ประมาณ L ที่สี่แล้วก็บางครั้งจุดนี้เราจุดประตูชีวิตนะประตูชีวิตภาษาจีนเรียกว่ามิ่งเหมือนจุดมิ่งเหมือนมิ่งเหมือน มิ่งแปลว่าอะไรชีวิตเหมือนแปลว่าประตูประตูชีวิต บางครั้งนี่ประตูชีวิตถ้าประตูชีวิตปิดปุ๊บเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะสุขภาพจะแย่อ่ะอันนี้ใครจะเก็บภาพก็รีบเก็บให้เวลาสามสิบวินาทีเดี๋ยวเราก็จะได้ลบละขอแอลกอฮอล์หน่อย อ่า อ่า คนที่ถ่ายรูปเดี๋ยวเก็บสิบบาทสิบบาทสิบบาท ขอขอแอลกอฮอล์ผ้าเช็ดเย็นก็ได้มีไหมมาเช็ดหน่อยเช็ดชู่เช็ดชู่ อ่าพี่เลี้ยงขอหน่อย มีเช็ดชู่ไหมอ่าตรงนั้นน่ะ อ้าวกลับไปที่เดิมให้ว่างๆเออ กลับไปที่เดิมเลย โอเคนั่งหน่อยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันถ่ายกันเยอะเดี๋ยวมันจะเนี่ย อ่าโอเค เอ๊ะไม่มีเอากระดาษเช็ดชู่มาหน่อยจะเช็ดหน่อย ชุบแอลกอฮอล์หน่อยก็ได้ อ่านั่งได้แล้วอ่า sit down sit down อ่า โอเค เอาไม่มีเช็ดชู่เลยใครมีเช็ดชู่บ้าง เดี๋ยวจะ กระดาษเปียกๆก็ได้อ่านั่นนี่หน่อยโอเค
กระดาษเปียกอะ ใครมีกระดาษเปียก
อ่าอ่าเช็ดแล้วก็เดี๋ยวใส่เสื้อคืนอ่า เห็นไหม อ่าโอเคเอาใส่เสื้อไว้ ใส่เสื้อใส่เสื้อ โอ้โหขาล็อกลงลงล็อกลง รู้สึกตัวเริ่มหนักกับขาเตียงจะมาเริ่มขยับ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  โอเคตอนนี้กระดูกคอมีกี่ข้อ เจ็ดข้ออกอ่ะ เอาเอาใครว่าสิบห้าใครว่าสิบห้าบ้าง ฮะอันนี้นักเรียนรุ่นพี่เลยนะว่าสิบห้าเนี่ย ฮะใครว่าสิบห้า มีไหม เหรอคอเท่าไหร่เจ็ดอกเท่าไหร่ สิบสองอ่ามีสิบห้ามาเดี๋ยวเขาถ้าไปเจอเอาถูก คุณหมออะไรบอกกระดูกไม่ถูกเนี่ยเสร็จแล้วนะเอวเท่าไหร่ลูกเนน เอวเท่าไหร่ ห้าเนี่ยเนนยังจำได้นะก้นกบ หนึ่งโอเคนะอ่ะต่อไปเสร็จแล้วเราก็คลายอืมคลายนี่เราจะใช้ภาษาจีนว่าใต้ยีจี้ใต้ยีจี้นี่คือว่ามือมือตรงเนื้อใหญ่ๆเนี่ยเอาเอาไว้ตรงร่องกระดูกเนี่ยไม่ต้องไปโดนกระดูกนะให้ไปสมมติว่าเนี่ยเราไปร่องข้างๆเนี่ย ก็ ดันไปเลยนะสักสามรอบสี่รอบข้างในตึงๆแล้วก็นวดนานหน่อยนะนานหน่อยนะ หรือว่าจะใส่ส้นมือก็ได้แต่รู้สึกว่าจะใช้เนี่ยนะมือให้ตรงหลังให้ตรงนะใช้น้ำหนักตัวนะแล้วก็ขูดขูดอันนี้ขูดมะพร้าว หัวไหล่แล้วก็ขูดมะพร้าวขูดแมวบางคนขูดกระต่ายบางคนขูดอะไรอะไรไม่รู้นะแต่ละประเทศแต่ละภาคมันก็ไม่เหมือนกันนะอืมโอเคเปลี่ยนข้างให้ทางนี้ดูบ้างนะ อืม โอ้โหวันนี้อาอาหารรู้สึกกินยั่วยวนน่าดูนะเนี่ย สงสัยสมาธินี่สู้กันน่าดูนะฝึกสมาธิเยอะๆเลย อ่าแล้วก็ขูดมะพร้าวนะขูดมะพร้าว อืม อันนี้ขูดมะพร้าวนี่เราใช้เซียวยีจี้อันนี้แปลว่าใต้ยีจี้เซียวยีจี้เซียวแปลว่าเนื้อตรงเนี้ยเราไม่เอากระดูกเรามานวดนะถ้ากระดูกมานวดเราเจ็บเราจะเอาเนื้อเราเนี่ยเหมือนกันนะอ่ามันจะต่อไปขยับมาใหม่เราจะเอาส้นมือละอันนี้เราจะใช้ส้นมืออันนี้ส้นมือส้นมือเราก็จะหมุน หมุน หมุน หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนหมุนหมุนจนถึงอะไรนะตรงเอวเลยอ่า อ่าถ้า อยู่ตรงไหนตึงก็หมุนเยอะหน่อยนะหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะ โอเคถ้าจะให้ขังซะหน่อยนะแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็จับโยนทิ้งเลยอ่า บางครั้งในนี้นะบางครั้งถ้าใครจะมีคาถาด้วยบางคนมีองค์มีปู่มีอะไรแล้วก็โอมเพียง โอมหรือว่าขี้หมูขี้ม้าขี้แกะขี้ไก่เพียงก็ได้แล้วแต่ใครมีคาถาแล้วก็เอาว่าไปนะ เอาโรคภัยไข้เจ็บก็ออกให้หมดเลยนะบางทีที่มาเลเซียเนี่ยเขาอะไรนะไม่ได้แตะไม่ได้ตอนแค่ทำท่าทำทาง จับโรคออกจับอะไรออกเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะแต่อันนี้เราเอากับ สัมผัสดีกว่านะโอเค นี่คลายกล้ามเนื้อแล้วก็จบไปแล้วตอนนี้เราจะมายืดกระดูกช่วงคอนี่นะเรายกหัวขึ้นไปทางนี้ แล้วก็ให้เขาเอียงเอียงไปสี่สิบห้าองศา
ดูองศา ดูองศาดูองศา
แล้วก็ ให้เขาหันหน้ากับเรานะมือแล้วก็เอาไขว้เป็นตัวเลยนะ
การยืนด้วย
X Superman นะยืดให้สุดแล้วก็ ยืดไปสุดแล้วเขาไม่เก่งแล้วก็ก็กระตุกหน่อยหนึ่ง เห็นไหม ให้มันน้ำหนักมันลงไปเฉียงเฉียงสี่ห้าองศาเอากลับมาข้างหนึ่งข้างหนึ่ง ก็หมุนมามุมหนึ่งให้เขาหันหน้ามาเราแล้วนั่งย่อตัวนิดหน่อยเห็นไหมถ้าท่ามันถูกแล้วแค่ยืดอย่างเงี้ยก็มันก็แจ๊บไปเลยนะแล้วก็กระตุกนิดหน่อยอืม อ่าโอเคต่อไป งานหนึ่งท่าต่อไปอ่าเมื่อกี้คอตอนนี้พนมมือ พนมมือนะพนมมือให้ให้ช่องว่างประมาณสักกี่นิ้วอ่ะ ประมาณระหว่างช่องกระดูกเนี่ยไหม ช่องกระดูกกระดูกจะมาเละแล้วนะ
ระหว่างกระดูก
ไม่ได้จับนะแต่ตุ้มเตะแล้วคดเลย
นี่
ให้มันอยู่ระหว่างช่องประมาณสักหนึ่งนิ้วเนี่ยนะประมาณสักหนึ่งนิ้ว
ละเอียดรถคอ ตรงช่องนี้
แล้วก็ให้คนไข้อ้าปาก ทำสักสามครั้ง อืม อืมโอเค กี่ครั้งละอีกครั้งหนึ่ง
เอาไปยังทุกคน
อ่าโอเคต่อไป อันนี้เป็นท่าจะอ่า อ่านี่จากกระดูกช่องอกเอาไปเป็นช่อง อกเหมือนกันแต่เป็นท่าผีเสื้อนะเราก็จะยืนด้านข้างเมื่อกี้ด้านยืนด้านเหนือศีรษะข้างนี้เราก็จะเอามือไขว้กัน เห็นไหมไขว้กันเป็นตัวอะไรนะตัวเหมือนกับผีเสื้อบินนะนะผีเสื้อบิน
ถ่ายเก็บไว้เลยก็ได้
ก็เหมือนกันมือ
ถ่ายวิดีโออ่ะเก็บไว้ดู
อ่าหมุนแล้วก็กดอ่าแล้วก็พร้อมกัน
ไปลง
แทกไป
นี่ไม่ถ่ายวิดีโอ
อืมนะ อืม อืม อืมสักสามรอบเหมือนกันนะ
ถ่ายไว้เลยเออเนี่ย
นี่จะได้กระดูกช่องอกเหมือนกันนะ
เราจะเอาแล้วซูม
อืม
นะ นั่นแหละแล้วจะเห็นช่วงมือท่าน
อ่าแล้วแต่บางทีเรามั่นใจรอบเดียวก็ได้นะ
เพราะถ้าลงน้ำหนัก เราจะบาดเจ็บ
ต่อไปกระดูกช่องเอว กระดูกช่องเอวอ่าแล้วก็เอามือมาวางนี่ประมาณหนึ่งสองสามอ่าแล้วก็ศอกขายกขึ้นหน่อย ยกขึ้นนะก็สบายไม่ต้องเกร็ง
มีช่วง
ยืดเห็นไหมอันนี้เป็นบางครั้งว่าว่าเหมือนกับเรายิงธนูนะย่อเข่าสักหน่อยหนึ่งยืดให้สุดอ่าไหม อืมอืมยืดให้สุด อ่าอ่าแล้วก็อ้อมไปหน่อยหนึ่ง อ่าไปข้างบนเนี่ยอ่าโอเค ยืดให้สุดๆอืม อ่า ถ้าเราจะเอากับพื้นเราก็คุกเข่าข้างนะยกขาขึ้น อืม กระดูกลั่งก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ สักสามฝ่ามือก็พอนะ โอเคต่อไป คออกเอวเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมา จุดเวยจงนะเอาพูดตามมาได้มาสอนภาษาจีนวันละคำยาวสวนท่ง
ยาวสวนทุ่ง
โอ้ยเสียงไม่ดังเลยแต่มาเสียงดังกว่าเพื่อนเลยอ่ะยาวสวนท่ง
ยาวสวนทุ่ง
เวยจงฉิว
เวยจงฉิว
อ่ะแปลนะใครเป็นคนพูดภาษาจีนเป็นไง ฮะ แปลว่าอะไร ยาวสวนท่งนี่แปลว่าปวดหลังปวดเอว
ยาวสวนทุ่งปวดหลังปวดเอว
อ่า เวยจงฉิวนี่แปลว่าอะไรไปหาจุดตำแหน่งเวยจงนะเวยจงก็คือจุดที่ข้อพับนะข้อพับตรงนี้เห็นไหมอ่าแล้วก็ข้อพับตรงกลางเลยระหว่างข้อพับตรงกลางนี่เลยนะแล้วก็ไป แล้วก็เอาหัวนิ้วโป้เราเนี่ยนะของพวกเราก็ต้องไปหาอันสองนิ้วนะ มาวางตรงนี้อ่าเพราะว่าเอากดตรงนี้อีกนิ้วหนึ่งเราต้องไปหาให้ได้นะอ่า อ่าเอาเอาแล้วก็กดลงไป อ่าถ้ามีนิ้วเดียวก็ไม่เป็นไรก็เอาข้างนี้ก็ได้นะอืม อืมกดให้อะไรนะ หัวเขายกขึ้นมาเลยแล้วตูดดิดไปอย่างงี้เหมือนกับไส้เดือนแบบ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 นะก็ยิ่งยิ่งนะยิ่งถ้ามันเจ็บปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเอวเขามีปัญหานะว่าปวดหลังปวดเอวเนี่ยกดจุดนี้ปุ๊บมันจะสะท้อนไปถึงของเอวนะพอพอเขาหยับเขาขยับเอวหมกเขาหมุนเอวปุ๊บดิ้นไปดิ้นมาปุ๊บเอ๊ะกระดูกที่ทับเส้นกระดูกที่มันเคลื่อนมันเข้าที่ของมันเองเราไม่ได้ไปทำอะไรให้เรา เรากดจุดสะท้อนตรงเวยจงปุ๊บเนี่ยตรงเอวเขาก็หายแล้ว หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราทุบจะตีจะอะไรก็ได้จะกดก็ได้นะ โอเคแล้วก็กดเสร็จแล้วเราก็เสียบเสียบหันหน้าไปทำไปทำแทงเลย เหมือนกับแทงคอหมูนะ ลึกนะแล้วก็กดข้างในนิดนึง เห็นว่ามีคนมีเข่าผ่าตัดอะไรเนี่ยนะเข่าร้าวอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้เราก็เว้นไม่ต้องทำต้องระวังหน่อย บางคนขาตั้งหักหกเดือนเนี่ยกระดูกที่มีหักมีร้าวมีแตกมีอะไรเนี่ยภายในหกเดือนถึงสองปีเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปทำอ่าอย่าเพิ่งไปแตะนะอ่า อ่าโอเคแล้วก็กดไปเลยนะ ยึบ สักสิบวินาที อืมพอดีมาเร็วหน่อย อืมโอเคแล้วก็เสียบ อืมอืม อืมอ่าเสร็จแล้วก็ทุบ อืม นะโอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็อะไรนะเมื่อกี้เราทำให้เขาเจ็บแล้วตอนนี้เมื่อกี้ตบหัวแล้วตอนนี้ต้องลูบหลังนะ แล้วก็ตบนะ เอาเอาเอาโรคภัยไข้เจ็บโยนไปให้เณรหน่อย เณรรับไปด้วยเด้อ เอาให้พวกเราแบ่ง ความรู้กันเยอะๆหน่อยเอาเอาไป อ่าโอเคเสร็จแล้วเอาให้คนไข้ลุกขึ้นมาลืมไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชักดาบกันอ่าชักดาบนี่แบบไหนอ่าชักดาบเนี่ยนะเรานี่เป็นกระบี่สมุไร เราชักดาบเนี่ยบางทีเราชักดาบเนี่ยเราอย่าไปชักก็ฟันเขานะเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวมันออกมันสองท่อนนะโยมนะให้ให้หลบหลบมาหน่อยให้มันฟันอยู่ตรงนี้ ช่างนี่เลยนะให้มันตัดขาดเลยนะ ใช้แบบนะตัดขาดเลยที่ตัดขาดใช้ชักดาบเพราะอะไรวะ อ่าเพราะว่าไอเรากับเขาเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขาเนี่ยก็ไม่มาหาเราเขาเป็นโควิดเป็นโรคหวัดก็ไม่มาหาเรากรรมใครกรรมมันใครทำใครทำกรรมมันใดคนคนนั้นก็รับกรรมไปกรรมมันเราจบตรงนี้แล้วนะตัดกรรมเลยตัดกรรมนะนะใช่ไหม โอเคไหมจำได้ไหม จำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปจำมัน เดี๋ยวเอาจับคู่เลยเอาเอาศีรษะไปทางโน้นศีรษะไปทางโน้น